สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องกุมพันตุลากันค่ะ คลิปนี้มาดูแกงฟักทองกับ เอฟ ซี ค่ะนี่ค่ะ แกงแกงไก่สมุนไพรใส่ฟักทองค่ะนี่ค่ะ กำลังเดือดเลยค่ะ โอ้โห แกงหม้อใหญ่เลยค่ะ เอฟ ซี ค่ะ แกงไก่สมุนไพร ใส่ฟักทองค่ะ กำลังเดือดปุ๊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 ดเลยค่ะ โอ้โห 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 ไก่หนึ่งกิโลกรัมค่ะ เอฟ ซี ค่ะ วันนี้ใส่ไก่เยอะมากเลยค่ะ นี่ค่ะ แกงไก่สมุนไพรใส่ฟักทอง โอ้โห สุดๆเลยค่ะ เอฟ ซี ค่ะ เออพี่น้องเวิ้งกูนะ แกงไก่สมุนไพรใส่ฟักทอง กำลังเดือดเลยค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านมากๆเลยค่ะ นี่ค่ะให้ เอฟ ซี ดูใกล้ๆเลยค่ะ แกงไก่สมุนไพรต้มไก่สมุนไพรใส่ฟักทองค่ะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ นี่ค่ะ เอฟ ซี ค่ะ โอ้โห สุดๆเลยค่ะ สุดยอดเลยค่ะ เอฟ ซี ค่ะเลย เดือดดีมากเลยค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ คือ เดี๋ยวครูมันขออนุญาตปิดฝาหม้อให้เดือดๆดีๆนะคะ พอสุกแล้วครูพันจะถ่ายให้ดูนะคะ เอฟ ซี ค่ะ เรียบร้อยเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เอฟ ซี ค่ะนี่ค่ะแกงฟักทองครูพัน อร่อยอร่อยสูตรเด็ดเคล็ดลับช่องครูพันตุลากันค่ะแกงฟักทองสมุนไพร นี่ค่ะ แกงไก่สมุนไพรใส่ฟักทองค่ะ เอฟ ซี ค่ะแซ่บแซ่บพี่น้องบักอึมันมันค่ะ ฟักทองมันมากเลยค่ะ เอฟ ซี ค่ะนี่ค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะขอบคุณเลยได้ค่ะพี่น้องเลยค่ะ สุดยอดเลยค่ะแกงฟักทองแกงฟักทอง แกงฟักทองนี่ค่ะ สุดยอดค่ะ เอฟ ซี ค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ มากินแกงฟักทองด้วยกันนะคะ เอฟ ซี ค่ะ สุดยอดเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เอฟ ซี ค่ะนี่ค่ะแกงฟักทอง แกงไก่สมุนไพรใส่ฟักทองค่ะ เอฟ ซี ค่ะอร่อยอร่อยค่ะสูตรเด็ดเคล็ดลับช่องคมพันตุลากันค่ะทำกินก็ได้ทำขายก็ดีค่ะ เอฟ ซี ค่ะนี่ค่ะ มาทานด้วยกันนะคะ แกงไก่สมุนไพรใส่ฟักทองค่ะแซ่บๆค่ะพี่น้องเลยค่ะ อร่อยเลิศรสเลยค่ะเครื่องปรุงนะคะจะมีเกลือ วันนี้คุมพันใส่น้ำดื่มสะอาด อ่าหนึ่งลิตรครึ่งนะหนึ่งลิตรครึ่ง น้ำดื่มสะอาดหนึ่งลิตรครึ่ง ก็จะใส่เกลือ ใส่เกลือลงไปหนึ่งช้อนครึ่งนะคะ แล้วก็น้ำตาลทรายแดงครึ่งช้อนโต๊ะ น้ำปลาร้า วันนี้ใส่น้ำปลาร้าหกช้อนโต๊ะนะคะ น้ำปลาร้าหกช้อนโต๊ะเกลือหนึ่งช้อนครึ่ง พริก ข่ากระเทียมตะไคร้โขลกหยาบๆหนึ่งทัพพีค่ะ แซ่บแซ่บค่ะพี่น้องไก่หนึ่งกิโลกรัมค่ะ ไก่หนึ่งกิโลกรัม หอมค่ะหอมตะไคร้ค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องเลยค่ะ มาทานด้วยกันนะคะ เอฟ ซี ค่ะ สูตรเด็ดเคล็ดลับช่องคมพันตุลากันทำกินก็ได้ทำขายก็ดีค่ะนี่ค่ะ ขอเป็นกำลังใจให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะให้ท่านพบแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตปราศจากความทุกข์ทั้งหลายทั้งปวงค่ะ แกงไก่สมุนไพรใส่ฟักทองฟักทองได้มาจาก สวนน้องเตือนใจค่ะ ฟักทองมันมันค่ะพี่น้อง มันมากเลยค่ะ เมื่อวานก็เชื่อม เชื่อมไป เชื่อมด้วยแล้วก็ได้มาแกงอีกเพราะว่าลูกใหญ่มากค่ะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ มาทานด้วยกันนะคะ แกงไก่สมุนไพร ใส่ฟักทองค่ะ เอฟ ซี ค่ะ สุดยอดเลยค่ะขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ นี่ค่ะ เอฟ ซี ค่ะ ปื๊ดพี่น้องเบิ้ง สวยเลิศ อร่อยค่ะ ทั้งสวยทั้งเลิศทั้งอร่อย นี่ค่ะ ฟักทองมันๆรสชาติ แกงไก่สมุนไพรใส่ฟักทองนี่หอม อร่อยเลิศรสเลยค่ะ มาทานด้วยกันนะคะ เอฟ ซี ค่ะนี่ค่ะ สุดๆสุดๆเลยค่ะวันนี้ค่ะ รีวิวให้กับ เอฟ ซี ดูค่ะว่า หน้าตา น่าอร่อยรสชาติก็ยิ่งอร่อยค่ะ ชิมดูแล้วอร่อยเลิศรสเลยค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี มากๆเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ เอฟ ซี ค่ะสวัสดีค่ะ